วันนี้วานจะพามาเดินชม Kiddy Land ย่าน harajuku ค่ะ ร้านนี้มีทั้งหมด 5 ชั้นนะคะ มาเริ่มเดินชั้นแรกกันเลยดีกว่า ในร้านเขามีแต่สินค้าน่ารักน่ารัก สามารถเดินดูทั้งวันได้ไม่เบื่อเลยค่ะ ชั้นหนึ่งมี character ญี่ปุ่นที่เราไม่รู้จักเต็มไปหมดเลยค่ะ ที่วานชอบมากคือ character น้องแมวใส่ชุดต่างๆ ค่ะ มีกาชาปองน้องแมวให้กดด้วยนะคะ ชั้นหนึ่งยังมีโปเกมอนกับเคอร์บี้ด้วยค่ะ แล้วก็ยังมี My Hero Academia ด้วยค่ะ เอาล่ะ มาต่อกันที่ชั้นใต้ดินก่อนนะคะ เป็นชั้นของสนุปปี้ค่ะ ที่บันไดก็จะเป็นรูปสนุปปี้ด้วยค่ะ ถึงแล้วค่ะ ชั้นสนุปปี้ สนุปปี้เต็มไปหมดเลย วานชอบสนุปปี้อยู่นะคะ แต่บอกตามตรงสินค้าเขาค่อนข้างมีราคาค่ะ ฉะนั้นวานขอเดินดูเฉยๆดีกว่าเนาะ ขึ้นมาดูชั้น 2 กันต่อค่ะ ชั้น 2 ระหว่างทางจะเป็นรูปจิบิมารุโกะ ขึ้นมาถึงเราก็เจอกับโตโตโร่ก่อนเลยค่ะ character ของสตูดิโอจิบลิวางเต็มไปหมดเลยค่ะ ทั้งโตโตโร่ กิกิ สปิริตอเว แล้วก็มีสินค้าของมารุโกะด้วยนะคะ ในแต่ละชั้นก็จะมีสินค้าของหลาย ๆ เรื่องคละกันค่ะ ผ้าเช็ดหน้าโตโตโร่น่ารักมากเลยค่ะ เดินดูมาเรื่อย ๆ เราก็เจอสินค้าของโดราเอมอนค่ะ อันนี้ไม่รู้ตัวอะไรค่ะแต่น่ารักดี แล้วก็มีมีเนียน กับชินจังด้วยค่ะ มาต่อกันที่ชั้น 3 ค่ะ ขึ้นมาถึงเราก็เจอกับเซเลอร์มูนก่อนเลยค่ะ แล้วก็มีทามากอจิด้วยนะคะ อยากได้มากเลย พูดถึงราคามันก็ถูกกว่าบ้านเราเยอะเลยนะ คนญี่ปุ่นซื้อกันเต็มเลยค่ะทามากอจิตัวนี้ โซนนี้มีตู้คีบตุ๊กตาเคอร์บี้ค่ะ แล้วก็มีสินค้าของเคอร์บี้วางขายเต็มไปหมดเลย มุมนี้เป็นสินค้าของมาริโอค่ะ มีตุ๊กตาพวงกุญแจแล้วก็ของเล่นของมาริโอด้วยนะ ถัดมาเป็นวันพีชค่ะ มีโมเดลเอสกับลูฟี่ แล้วก็มีโมเดลเรือกระดาษด้วยค่ะ เราสามารถซื้อไปประกอบเองได้นะคะ แต่ราคาค่อนข้างแรงทีเดียว ถัดมามีแฮมทาโร่ พาวพาโทรแล้วก็อังปังแมนค่ะ ขึ้นไปดูชั้นสุดท้ายกันเลยดีกว่าค่ะ ชั้นสุดท้ายเป็นรูปริรักคุมะด้วยนะ ขึ้นมาถึงก็เจอน้องกูเดทามะเลยค่ะ ชั้นบนสุดก็ยังคงเต็มไปด้วยของน่ารักน่ารักค่ะ เจอตู้คีบตุ๊กตาอีกแล้วค่ะ ดูเหมือนจะคีบง่ายนะ ต้องลองสักหน่อยแล้วล่ะ ตู้นี้หยอดแค่100 เยนค่ะ ลองหยอดดูเลยดีกว่า ตุ๊กตาเขาดูตัวเล็กมากเลย น่าจะคีบง่าย ลองดูซิจะติดหรือเปล่า ไม่ได้เลยค่ะ หยอดครั้งเดียวพอแล้วค่ะ มาเดินดูของกันต่อดีกว่าค่ะ ของทุกอย่างใน Kiddy Land เขาน่ารักมากเลยค่ะ แค่มาเดินดูก็มีความสุขแล้วค่ะ ใครแวะมาเที่ยวแถว harajuku อย่าลืมมาเดิน Kiddy Land กันนะคะ